สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำตีนไก่ตุ๋นผักกาดดองเห็ดหอมกันครับ เริ่มจากนะครับเรานำตีนไก่ที่ตัดเล็บทำความสะอาดแล้วนะครับ ลงทอดครับ เราจะทอดให้หนังเขาฟูออกมานะครับ หลังจากที่ทอดได้ที่แล้วนะครับ เราจะนำขึ้นสะเด็ดน้ำมันเอาแบบสะเด็ดแห้งๆเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะนำเครื่องตุ๋นยาจีนมาคั่วลงในหม้อเนี่ยแหละครับคั่วให้หอมให้น้ำมันหอมระเหยเขาออกแล้วตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวให้เป็น caramelize แล้วตามด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมครับผัดให้เข้ากันนำตีนไก่ที่ทอดแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำเห็ดหอมที่แช่น้ำใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยผักกาดดองครับ เอาเป็นผักกาดดองเปรี้ยวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำให้ท่วมเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะปรุงรสด้วยนะครับซีอิ๊วหรือซอสฮ่องกงนะครับ ตามด้วยซอสเห็ดหอมครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ตุ๋นทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ระหว่างตุ๋นช้อนน้ำมันออกนะครับ เวลาเสร็จแล้วจะได้ไม่เลี่ยน แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ ตีนไก่ตุ๋นผักกาดดองเห็ดหอมไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ